ดู ปิดพับปุ๊บจุด
พิชาติ
ผม ชาติ
ใครๆก็เรียกผมว่าอัจฉริยะ เฮ้ยอะไรอ่ะ หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลปุ๊บปุ๊บดิจิตอลปุ๊บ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 
ไปกลับบ้านละเล่นคนเดียวเลย
เอาไปไหนอ่ะ
ฮึบ
ปุ๊บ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 อาจจะปุ๊บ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 
โอเคกอดอกไว้นะ
ก็เพราะผมเก่งมาก
เอ็งมาได้แค่นี้แหละ
แค่เนี้ยมึงยังรักษาไม่ได้มึงจะรักษาใครเขาได้วะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เชี่ยนั่นอะไรอ่ะไม่เห็นตูดใช่ไหมอ่ะ
โอเคครับก็เข้าไปแล้วนะครับ ช่างเป็นลูกเตะนะครับที่งามหยดย้อยชะม้อยชายตาจริง ๆ นะครับผมกับลูกนี้
จุ๊บมั่ว
ขวัญใจของเรานะครับไอ้ชาตินะครับ
ทุกคน
หมา ขวัญใจของวงการฟุตบอลนั่นเองนะครับ
จุ๊บมั่วนะฮะ
แหมไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังจริง ๆ นะครับสำหรับไอ้ชาตินะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกอร์ 102-0 นะครับ โอ้โหสำหรับคนนี้เขาเป็นเทพบุตรแห่งวงการฟุตบอลจริง ๆกะไม่ให้สกอร์ฝั่งนู้นเลย ให้กูบ้างเถอะสักหนึ่งแต้มก็ยังดี
โอ้สุดยอดเลยลูกพี่
เมื่อกี้โคตรเท่อะ
พี่ทำได้ไงอ่ะ
ธรรมดาน้อง คือแบบง่ายๆเบๆว่ะ
เกิน
โคตรจะแบบ
สุดยอด
easy อ่ะแบบ ง่ายเกียด
เออแบบเท่จริง
คือไม่อย่างง่ายแบบ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบไอ้นี่อะไรอ่ะโอ้โหแบบ เชี่ยแบบเข้าเลยอ่ะ
เออแบบ
เชี่ย
แบบเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แบบปิดตาอะ
สำหรับการแข่งขันต่อไปนะครับ พบกับทีมไหหลำอะคาเดมี่เจอกับทีมโรงเรียนลายมึงนะครับ เตรียมพบกับความมันได้เลยครับ
เอาละทุกคนทำได้ดีมากเลยสำหรับวันนี้ โดยเฉพาะมึงไอชาติ แต่ อย่าได้ใจไป เพราะทีมตรงข้ามนั่นน่ะมีชายคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมาก ชื่อของมันก็คือ เอนโดมาโมรุ แต่ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ทีเดียว เพราะฉะนั้นตั้งใจซ้อมต่อไปแล้วเราจะเป็นผู้ชนะในลีกแห่งนี้ เอาละแยกย้ายกันซ้อมได้ ไป
นี่ไงโหยังมัน
สนุกยังเลยพี่ครับเล่นอะไรอยู่เนี่ยกดปุ่มนี้ดิ
โคตรล้ำ
เฮ้ย ไอชาติได้ฟังกูไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหอะไรกลัวอะไรมีผมอยู่ทุกคนระดับผมนี่แบบอัจฉริยะ
โอ้สุดยอดสมกับเป็นลูกพี่เลยอ่ะ
พี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ
ยอดจริง
เขาจ้างพวกมึงมาทำไมเนี่ย
และนี่ก็ถึงเวลาที่คนรอคอยลอยคอ ทีมไหหลำอะคาเดมี่พบกับทีมโรงเรียนไลมึง ไปดูกันเลยครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในครั้งนี้ ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมก็ได้มาเจอกันในสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
โดนกูแน่เวน
ทั้งสองทีมนะครับเป็นตัวตึงในการแข่งขันครั้งนี้ โดยเฉพาะทีมไหหลำนะครับเพราะมีไอชาติอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะครับแมตช์นี้ต้องกลายเป็นตำนานอย่างแน่นอนนะครับ
เออมาดิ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 มองคุยอะไรเออก
รรมการเป่าเริ่มการแข่งขันนะครับ ทางฝั่งโรงเรียนลายเมืองนะครับ ได้เริ่มก่อนนะครับ
พี่ก็
ทางฝั่งของโรงเรียนลายมือนะครับเลี้ยงผ่านได้อย่างงดงามนะครับผม จังหวะนี้นะครับ โอ้โหนะครับ โรงเรียนลายมือนะครับใช้ท่าสับขาหลอกนะฮะ โอ้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรไอ้ชาติได้นะไอ้ชาติก็แย่งบอลมาได้อย่างง่ายดายครับ
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
ตอนนี้นะครับกัปตันของทั้งสองทีมก็ได้มาเจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แกไม่รอดแน่
ไปเลยลูกเตะเฉลียะ
เอาละนะ นี่แหละคือ ฟุตบอลของฉันยังไงล่ะ หัตเทวะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ เอนโดก็ได้หยุดลูกเตะของไอชาติไว้โดย มือเดียวนะครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ลูกเตะของฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ
พยายามได้ดี แต่ก็ยังอ่อนหัด
จังหวะนี้เป็นเรื่องนะครับไอชาติจะแก้ปัญหายังไงนะครับ
ได้ปากดีเดี๋ยวมึงเจอกู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บป๊อป เฮ้ย ป๊อป เฮ้ยป๊อป
ชุบปุ๊บปึ๊บ
ได้เลย ฮึบ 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 โอ้ ฮึบ ไม่แค่นี้เหรอ
ถ้าเล่นได้แค่เนี้ยกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเถอะไอ้น้องเอ้ย
เอนโดมาบุรุนะครับสามารถหยุดลูกเตะของไอชาติได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นกับไอชาติ
แค่นี้ยังไม่ได้เอาจริงหรอก อันเนี้ยเขาเรียกว่า อุ่นเครื่อง
ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับช่างเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนไลเมืองด้วยนะครับผม
นี่ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ยฉันแพ้แล้วทำไมกัน <laughs> ทำไม แพ้ได้ไงเนี่ย ไม่
ไอ้ชาติมึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ มันแพ้ได้ยังไง ฮะ กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโดดซ้อมไอ้ชาติ
หมา ทำไมมันเล่นกากขนาดนี้
ตึบตับตึบตับตึบตับตึบปึกปักปักปักตุบตับตุบตับ
โอ้ยอย่าตีนเฮ้ยผู้จัดการเฮ้ยผู้จัดการเฮ้ย ไรประโยชน์จริง กว่านี้อีก เร็วกว่านี้ ยายกูยังวิ่งเร็วกว่าเลยแต่ยายกูตายแล้ว
กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยขโมย ปิ้ว เฮ้ยหยุด หยุดนะไอ้โจรไอ้ขโมย เฮ้ยหยุดดิ เชี่ยเร็วยังวะ
หลบไปเจ้าหนู
เฮ้ย อะไรอะ ไข่วะนะ ปิกา
<laughs> เท่ไหมล่ะ
สุดยอดเลยเมื่อกี้มันคืออะไรกันนะท่าน
มันคือกังฟูยังไงล่ะ
ท่านช่วยรับข้าเป็นศิษย์ได้หรือไม่ ได้โปรด
ข้าไม่รับสิทธิ์
ได้โปรดนะท่านข้าขอร้องจริง
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะฝึกกังฟูได้
ๆข้าขอร้องมันจะเป็นจริงๆข้าต้องมีมันข้าอยากได้ข้าอยากเป็น กังฟู
ข้าไม่มีธุระอะไรกับเจ้าตัดใจซะเถอะ
ขอร้องละท่านข้าน่ะอยากเป็นกังฟู
มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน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  มีอะไรกินบ้าง เว้ยขวดน้ำ แซ่บหลาย เปรี้ยวๆมีกลิ่นเยี่ยวนิดๆ มีอะไร เก๊กรอก่อน เข้ามาแล้วเจ้าต้องมา ข้ามองเจ้าไม่ผิดจริงๆที่ข้าทำไปก็แค่ทดสอบเจ้าเท่านั้นแหละ แต่ก็ถือว่าเจ้าสอบผ่านนะ เตรียมตัวรับการฝึกได้เลย มันจะไม่ง่ายสำหรับเจ้าแน่ เตรียมใจไว้ซะ เฮ้ย
ลุงครับผมจะมาทิ้งขวดน้ำนะช่วยหลบหน่อยได้ไหมฮะ หลบไปสิหลบ
ได้ ใครวะเนี่ย
เขามาทำขี้อะไรตรงนี้เนี่ยเกะกะจริงเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่งโจ๊ะพึมพึมถึงโจ๊ะพึมพึม แปลกใจจริงๆทำไมปลาไม่กินเหยื่อ ร้องเพลงกันเลย
ไอชึบ
เอ้าท่านมาได้ยังไงเนี่ย
ข้าว่าแล้วว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ เจ้าไม่อยากเป็นกังฟูแล้วเหรอ
ก็ท่านไม่ยอมรับข้าเป็นศิษย์เองไม่ใช่เหรอแล้วคราวนี้ท่านจะมาเอาอะไรอีก
น่าข้าแค่อยากลองใจเจ้าเฉยๆ อยากงอนกันสิ
เชื่อก็ท่านบอกเองไม่ใช่เหรอว่ากังฟูน่ะไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ ข้าไม่อยากไปหรอกกังฟูน่ะ
เออ มันก็จริงอยู่ที่ว่าไม่ใช่ใครก็เรียนกังฟูได้ แต่ของแบบนี้มันอยู่ที่คนสอนนะ
ท่านน่ะไม่ขี้โม้ โอ้อวด ตัวเป็นขนจำอวดหน้าจอ อะ
<coughs> ข้าขี้เกียจฟังเจ้าละ เอาเป็นว่าข้าไปก่อนละกัน ข้าจะรอเจ้าที่ตำหนักละกันนะ ถึงเวลาของข้าละ
แล้วมันอยู่ที่ไหนอะท่าน
เดี๋ยวส่ง location ให้ละกันนะ ฮึช ตูม
ยุบปุ๊บงับฝือฝูฟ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 ูปุ๊บปุ๊บลมลมลมไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมอลำเซิงเซิงเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หูครับหูปุ๊บนี่สับศอกปั๊บปุ๊บล้วงไข่เก่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยผมจุ๊บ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 ยิ้มมันอะชอบ
<coughs> นี่แหละสถานที่ฝึกของเจ้า
ว้าว ฟืฟ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บชุบปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปุ๊บลมลมปานอีกรอบ
ไอ้นี่ถ้าจะบ้านะ
แล้วนั่นใครนะท่าน
หืมอ๋อ นั่นน่ะเหรอศิษย์พี่ของเจ้ายังไงล่ะ
แล้วเขามาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ ข้าทักผิดคนน่ะแล้วก็บาจีตามมา
เอ้าอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
ไปกันเถอะท่าน
แปลกคนนะ นี่แหละ เราจะฝึกกันที่นี่
นั่น อืม นั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะท่านอาจารย์ข้าอยากได้ท่าที่มันดูแข็งแกร่งมากๆนะ
ช้าก่อน ทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป เรามาเริ่มจากท่าง่ายๆกันดีกว่านะ
ไหม
ท่านี้มีชื่อว่าท่ากรงเล็บพยัคฆ์ไล่ลำ
ชื่อดูแข็งแกร่งท่านดูแข็งแกร่งใช้ได้เลยทีเดียว
เดี๋ยวข้าจะให้ศิษย์พี่มาช่วยสอนเจ้าแล้วกันนะ มาเร็วหำห้อย
ชุบปุ๊บ โอ้ยเจ็บหลังยังเลยคารวะท่านอาจารย์ ท่านมีอะไรให้ข้าช่วยอย่างนั้นด้วย
นี่คือศิษย์น้องของเจ้า เจ้าช่วยสอนเขาหน่อยสิ
คารวะศิษย์พี่ ดีสิน้อง
<coughs> เอาละ ทีนี้ก็ รวบรวมลมปราณไว้ที่ปลายนิ้ว ทำเหมือนกับกรงเล็บ ยื่นมันออกมา แล้วก็ 1 2 3 4 5 เอาโว้โว้
ข้าว่าไม่น่าใช่นะท่าน
ทำไมไม่ทำตามล่ะ
ข้าว่ามันแปลกๆนะมันไม่ใช่อย่างนี้สิ
เจ้านี่มันเรื่องมากจริงๆเลย
จริง
งั้นก็ได้ งั้นเอาท่านี้เลยกัน ดัชนีพิฆาตรังสิต
ลองดูดิท่าน
รวบรวมลมปราณไว้ที่ปลายนิ้ว
ฮึบ
ยื่นมันออกมา
ฮึบฮึบ
Heaven
เฮเว่น เฮเว่น
Blur
เบลอ
Sing
ซิง
เย่
อะไรเนี่ย
อู้อู้
ข้าว่า นะ
เอาเลย ดีมาก
ทำก็ได้ ดีมากไป
น้องทนไม่ไหวอะ
เออนี่เลยนี่
สิทธิ์มันไล่นะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องไม่ถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองปีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
แม่งเอ้ย ใกล้หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะครับ
เฮ้ย เล่นอะไรกันวะ โอ้โห ตั้งใจเล่นกันหน่อยดิ เฮ้ย
โค้ชครับ
ก็ไปเอาไว้รอบเนี่ย
เอ้ยตอนปีใหม่ไปกินเลี้ยงกันไหม บ้านอยู่ไปไหม
ไป นี่แกยังกล้ามาเสนอหน้าต่อหน้าฉันอีกอย่างนั้นเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่แก หรือว่า ไม่จริงนะ
ตอนนี้มีการขอเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับ ดูนะครับ ไอชาตินะครับ เขาจะกลับมาลบล้างภาพจำความชิบหายในอดีตได้หรือเปล่านะครับ ชักหน้าตื่นเต้นแล้วครับ
ชวบ ช่วย
ฉันอยู่นี่
พิกา หมอ ปุ๊บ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  มง
Action ในที่สุดวันที่ฉันรอคอยก็มาถึง
ยังไม่เข็ดอีกเหรอไอเด็กเมื่อวันซืน
วุบ วุบ วาบ วุบ เฮ้อปะ
เก่งขึ้นเนี่ยแต่ก็ยังอ่อนหัดไอ้หนู
ฉันน่ะ ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ฮึบ เอื้อ ว้า ท่าไม้ตาย ลูกเตะมังกรสวรรค์ทลายภพ นี่เห่าว้า
ง้าง
ยา
เจ้ามีธุระอะไรกับข้า
ได้โปรดท่านอาจารย์ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วย ขอร้องละ
ได้เลย ชุบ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 โอ้โหเสือเสือลำลำลำชุบชุบชุบ
啊嘿，啊嘿，啊嘿，兵过去仙品，女有红手机，有了玫瑰金嘞，个这丈母娘金器，心能有生机，心机有更新。但是我永远永远言不惧差距，少了个差坑来，我记不得农人，每天胆战心惊。结果苹果巨星，就算来山西县都也只能用自拍哎，那反水即使没必要呢，最后能翻到哎。但是哎，baby 呀 baby baby 呀，no 哎 baby 呀 baby 呀 baby 呀 no 啊 baby 呀 baby baby 呀 no 哎，还没酒也要。